ตอนนี้น้องข้าวทิพย์ธิดาดินพร้อมแล้วที่จะโชว์เพลงวอนอ้ายอย่าหลายใจไปฟังสดๆกับข้าวทิพย์ธิดาดินได้เลยค่ะ
ครับ
อ้ายเอ้ยอ้ายอย่าหลายใจได้บ่ หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอ้ายหลายเด้ออ้ายเด้ออย่าแอบไปลอยมีใคร คนหลายใจคงบ่มีไผอ่อนสอนคิดถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดแม่นแม่นบ่หลายแฟนแน่นอนอย่าหลงสะเดิดบัดพอผู้สาวไว้อ่อนมาเว้าวอนแล้วเปิดทางใจ ให้ใครมา แทน ใจนักแน่นละคือหินเด้อพี่ใจนักแน่นละคือหินเด้อพี่อย่าลอยเสียงหลีเด้อหามองเสียงหอย หนาวลมวอยไออย่าซ้ำอ้อยอ่อนใคร หนาวในในไออย่าทำใจล่องลอยไอมีแฟนแล้วอย่าลืมคนหาคนคอยย้ำบ่อยๆว่าอยากเป็นเคยแม่นางเพียงลำพังก็อย่าไปพลั้งเพลอใจ นานนานไปก็อย่าให้ใจจืดจางแฟนไม่อยู่ไออย่าเจ้าชู้หลายทางคิดถึงนางอย่ามีคนอื่นยืนคำวิงวอน ไม้ใจซ่อนละคนเดียวบ่นายไม้ใจซ่อนละคนเดียวบ่นายความจำจื้อไว้ว่าจริงแท้แน่นอน ลำคำกลอนวอนอายอย่าหลายใจ ลำน้ำไปวอนอายอย่าหลายแฟนหักอายเด้อจึงฝากเพลงนี้มาแทนจำแม่นแม่นคำว่าหักเดียวใจ เดียวไกลทางเที่ยวให้อยู่ใกล้ๆทางใจ เดินทางใดขอแค่ใจยังแน่นเหนียวอย่าตัวอย่าหลอกให้หักน้องคนเดียวหากเพียวเพียวอย่าแบ่งเทใจ ให้ใคร อื่นเด้อ พบเจอละสาวงามมาโอนพบเจอละสาวงามมา อนอย่าหลอนไปเต้นไปเตือนผู้สาวละแตกโย่วุ่นวุ่นตาสายพี่อย่าเลี้ยวเสี้ยวทุกตอนอย่าสะอ้อนสมัยห้องหัวใจอย่าเปิดให้ไผมาใหม่ วอนอายอย่าลายใจ กับไผเด้อ กับไผ เด้อ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะสวัสดีทำไมอีกล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะจนตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อตะกี้
ลำเกินนักร้องแล้วหนึ่ง
เห็นอะไรไปหรือเปล่าคุณผู้ชมอะ
ม่วนหลายม่วนหลาย
เห็น
กล้องหนึ่งเธอทำฉันเธอทำให้ฉันดูแย่
ค่ะ
ฉันแอบเต้นอยู่
เมื่อกี้เห็นไหมฮะ
เห็นค่ะเห็นสุดยอดค่ะสุดยอดไอดอลค่ะไอดอล
ไอดอล
เลือกแต่สิ่งดีๆไปเถอะค่ะ อุ้ยแต่เพลงน่ารักสนุกสนานมากสมแล้วแหละ
เออ อืม
ปล่อยมาไม่กี่เดือนได้ร้อยละได้ล้านวิวแต่ร้อยล้านน่าจะได้
ได้ร้อยวิว
เอ
โอ้สาธุค่ะ
แน่นอนอ่า
อเออเออ
ในพูดถึงเพลงนี้นิดนึงว่า
อืม
ค่ะ
เออคอนเซปต์แรงบันดาลใจทำไมมาแบบว่า
ค่ะ
วอนอ้ายอย่าไหลใจละ
อืม
ค่ะในในแนวแง่แม่งอน
จ๊ะ อ่
อืม
อ่าในงอนงอนของของคู่รักของตัวเองนะคะเพลงนี้ก็เป็นแนวหมอลำนะคะออกกลิ่นอายของความเป็นอีสานแล้วก็หมอลำแท้ๆ
า ค่ะ
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ได้พระเอกของช่องวัน
ใช
ครับ
มาเล่น
่
เอ็ม วี ให้ก็คือน้องก้องวิทยาค่ะ
อื
อ๋อนี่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 แล้วใน
ม
เอ็ม วี เนี่ยก็เห็นมีวัฒนธรรมเรื่องอีสานเยอะอยู่เหมือนกันนะ
แบบเข้มข้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะมีท่ารำเป็นวัฒนธรรมทางภาคอีสานลายรำแล้วก็จะมีทางผ้าไทยด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อนี่นี่
เออเพราะว่าโดยส่วนตัวก็คือทางเราก็ชื่นชอบผ้าอยู่แล้วแล้วก็
อ๋อ
ทำร้าน
ค่ะทำร้าน
อยู่แล้วถูกไหมคะอืม
ค่ะเปิดร้านข้าวทิพย์ผ้าไทยนะ
อ๋
โอ
คะตอนนี้ขายออน้ไลน์อยู่
อ
ผ้าเออไม่น่าผ้าสวยชุดสวย
ค่ะ
เนาะ
มาก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นกล้อง หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นกล้อง
<laughs> ก็
เอ
อ่ะ
ค่ะก็
อ
เออ
จริงๆเราเล่นละครด้วยกันนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ในเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีต
อ๋อคือ
อืม
ชวนง่าย
ค่ะ ช่วยช่วย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ป้ายยาง่าย
ไม่ไม่
เดี๋ยว
อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ปะ
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
ยังไงได้ปะ
น้องน้องน่ารักค่ะแล้วก็ช่วงนั้นก็ข้าวทิพย์คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบกำลังกุ๊กกิ๊กแล้วก็
อ่าฮะ
in love กันในละครก็เลยว่าอยากให้มันมันเชื่อมกันจะ
อ๋อ
อ่า
จิ้นต่อ
ได้แบบ ค่ะใช่ค่ะ
เออ
อ้าวงั้นเพลงหน้าไม่ต้องกันนภัทรหรอเข้าทิพย์
โอ้ยจริงเหรอคะได้มาเขาจะมาให้หรือเปล่า
เออ
เฮ้ย
ฝากแม่เขาแม่เขาอยู่นี่
เดี๋ยวให้แม่เขาไปคุยให้
คุยให้ด้วยนะคะ
ง่ายเลยตานั่นน่ะ
<laughs>
นะเอาฝากเพลงนี้นิดนึงค่ะข้าวทิพย์ขา
ค่ะ ค่ะฝากเพลงวอนอ้ายอย่าหลายใจในเด้อนะคะตอนนี้ก็ฟังได้แล้วนะคะทาง YouTube นะคะ Grammy Gold Official หรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะของข้าวทิพย์ธิดาดินได้ค่
นะ
คร
ะ
คะและติดัตามทุกๆผลงานของข้าวทิพย์ด้วยนะคะรวม
บ
ค่ะ
ถึงไมโครโฟนม่วนป่วนรักคืนนี้ด้วยเนาะ
คืนนี้ค่ะอย่าพลาดเด้อนะคะคืนนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าทางพ่อสอนจะหลุดจากการสะกดวิญญาณได้หรือเปล่าแล้วก็
อืม
อืม
สำหรับคู่ของวีระแล้วก็แอมนะคะจะลงเอยกันยังไง
อืมเขาจะลงเอยกันได้ไหม
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยค่ะ
เออ
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณข้าวทิพย์ธิดาดินค
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ขอบคุณครับ
่ะ
ณค่ะ